วันนี้นะครับผมดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงษ์พิพัฒน์นะประธานคณะ กรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพร้อมที่ปรึกษา ของสภ.ปากเกร็ดทุกๆท่านนะฮะ ได้มาพบท่านผู้กำกับสืบจังหวัดนนทบุรีนะฮะซึ่งท่านมารับตำแหน่งเมื่อ เดือนธันวา ก็สืบเนื่องมาจาก หมวกกันกระสุนซึ่งมีความสำคัญ ต่อชีวิตข้าราชการตำรวจกองสืบจังหวัดนนท์นะฮะทางคณะก็เลยมามอบจำนวนห้าใบนะฮะก็เห็นบอกยังไม่เพียงพอในเร็วนี้ก็จะจัดหาให้จำนวนห้าใบรวมเป็นสิบใบนะฮะแล้วก็ได้มาตรวจดู สิ่งที่ ให้งบประมาณมาเรื่องการทาสีของชุดปฏิบัติการพิเศษของสภ.ของทางสืบจังหวัดนนท์นะฮะก็ เงินทุก บาททุกสตางค์ก็ทางกองสืบได้ใช้โดยอย่างประหยัดและคุ้มค่านะทางคณะ กรรมการและที่ปรึกษาเลยมาตรวจ ก็มีความยินดีนะและพร้อมที่จะสนับสนุน ในโอกาส ต่อๆไปของกองกำกับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดนนทบุรีครับ
ก็ผมพันตำรวจเอกคมกิจคำบุตรนะครับผู้กำกับ สืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานสิทธิศักดิ์นะครับพร้อมพร้อมทีมงานนะครับ
ครับ
ที่วันนี้ได้มามอบหมวกกันกระสุนนะครับ ให้กับ ชุดปฏิบัติการของสืบสวนจังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งหมวกนี้ก็มีความสำคัญนะครับในการ ใช้เข้าระงับเหตุนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ มีการใช้อาวุธ อาวุธหนักนะครับ เพราะฉะนั้นหมวกเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่ป้องกันชีวิตของข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านประธานและก็ทีมงานเป็นอย่างอย่างยิ่งครับ ที่ให้การสนับสนุน ตำรวจเรานะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ โอเค